สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับที่เข้ามาดูชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะพาเพื่อนๆไปทำชุดแขวนตู้ลำโพงสามจุดใช้เองนะครับ คลิปนี้ก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆนะครับ มือใหม่นะครับที่อยากจะทำเองใช้เองนะครับ เพื่อประหยัดต้นทุนนะครับ ก็วัสดุก็หาง่ายนะครับ เครื่องมือก็บ้านๆนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ก็ลอง ทำตามผมได้เลยนะครับ ลองมาดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมีเหล็กฉากนะครับ ของผมเป็นตู้สิบสองนิ้วนะครับ ใช้เหล็กฉากขนาด นิ้วสองนะครับ ความหนาก็หนึ่งหุนนะครับ แล้วก็มีเหล็กแบนตัดนะครับ ความกว้างห้าเซนติเมตรนะครับ ความหนาหนึ่งหุนนะครับ อันนี้ก็ผมซื้อยกเส้นนะครับ ตัวนี้สามร้อยห้าสิบนะครับหนึ่งเส้นนะครับ ยาวหกเมตรนะครับ ส่วนตัวนี้ยาวหกเมตรเช่นเดียวกันนะครับ ซื้อมาสองร้อยสี่สิบบาทนะครับนี่เครื่องมือที่ใช้นะครับ ก็มีพวก สว่านตลับเมตรหินเจียนะครับ ดอกสว่านนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีสว่านแท่นนะครับ ก็ยิ่งดีนะครับ ก็จะเจาะได้ ง่ายขึ้นนะครับแต่สำหรับเพื่อนๆไม่มีก็สว่านเราธรรมดาก็ได้นะครับ เจาะได้เหมือนกันนะครับสำหรับ การตัดและการเจาะนะครับของ เพจจุดหน้าก่อนนะครับ หลังจากเราตัดเหล็กแผ่นเสร็จนะครับ อันนี้ผมเจาะเสร็จแล้วนะครับ ก่อนจะเจาะนะครับ เราต้องมาดูที่ตู้ลำโพงเราก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร่องเจาะสำหรับ วางแผ่นตัวนี้นะครับ ความหนาก็ ประมาณหนึ่งหุนนะครับ ตามเหล็กแผ่นของเรานะครับ ใช้ trimmer นะครับ กัดนะครับ หรือใช้กบบางใบก็ได้นะครับ ส่วนตัวนี้ นะครับ ก็กัดลึกลงไปนะครับ เพื่อ อสำหรับ ใส่สลักนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เวลาประกอบนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนรูนะครับ รูที่เจาะนะครับ ตรงนี้เป็นรูสลักนะครับ สลักแขวนตู้นะครับ ตัวนี้เป็นสกรูนะครับสำหรับยึดเพจตัวนี้กับตู้ติดกันนะครับ เป็นหัว taper นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ อ่าเป็นสกรูหัว taper ด้านล่างก็จะเป็น T-nut นะครับ แบบนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ ยึดติดกับไม้นะครับ ไม่ยากนะครับราคาก็ประหยัดนะครับ ตู้หนึ่ง ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับได้ทั้งหมดเลยนะครับทั้งชุดหน้าชุดหลังนะครับ ครับ สำหรับเพจหลังนะครับ เมื่อเราตัดเหล็กฉากนะครับ ตามขนาดความยาวของเราต้องการแล้วนะครับเราก็ นำมาแต้มติดกันลักษณะนี้นะครับ แต้มติดนะครับก็เป็นลักษณะเหล็กฉากประกบกันนะครับสองตัว นะครับเพื่อ ง่ายกับการเจาะนะครับ เจาะรูให้เท่ากันนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาร์กรูนะครับคำนวณรู ที่เราจะเจาะนะครับ เนี่ยทำเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็ฉากประกบกันนะครับ อันนี้มีหนึ่งรูนะครับ อันนี้สามรูนะครับสำหรับปรับองศานะครับองศาตู้นะครับ แล้วก็มีรูสำหรับยึดติดกับตัวตู้นะครับ น็อตที่ใช้ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ใช้ จี นัทนะครับ เอ็ม หก นะครับของผมนะครับใช้ เอ็ม หก นะครับ ยึดนะครับ ครับสำหรับการประกอบ ชุดแขวนหลังนะครับก็ประมาณนี้นะครับ แบ่งช่องแล้วก็เจาะรูยึดด้วยนะครับทีนัทนะครับ